ครับสวัสดีครับพาส่องสมเด็จไกเซอร์หลวงพ่อไสววัดปรีดารามจังหวัดนครปฐมนะครับปีสี่สามนะครับเป็นรุ่นแรกแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงพ่อนะครับเพราะว่าปีนั้นหลวงพ่อไสวท่านก็มรณภาพไปนะครับก็มีหลายเนื้อหลายรูปแบบนะครับมีทั้งหน้ากากและไม่มีหน้ากากมีโรยผงตะไบมวลสารต่างๆนะครับพยายามไปหาหนังสือที่เคยซื้อมานะครับรายละเอียดมวลสารอะไรเงี้ยหายไปหมดเลยค้นไม่เจอนะส่องตามเว็บไซต์ก็ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ที่บูชามาก็ นานแล้วครับก็อันนี้โรยพลอยโรยผงตะไบนะฮะมีเกศาเป็นเนื้อผงไม่มีหน้ากากนะครับรุ่นนี้มีทั้งเนื้อโลหะนะฮะเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อผงฝังพลอยฝังอะไรเงี้ยครับก็นี้ครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับก็เราดูดูรายละเอียดไปก่อนนะครับนี่ดูเนื้อหามวลสารนะของพระรุ่นนี้นะครับด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อไสววัดปรีดารามมี กระจุกของเส้นใหญ่จีวรนะแล้วก็ด้านหน้านี้ตรงพระกรของ ตรงหน้าตักฮะหน้าตักของพระพุทธเนี่ยฮะก็จะมีเกศาของหลวงพ่อไสวติดอยู่บางอันก็จะมีแบบยาวเฟ้ยเลยนะครับดูแล้วดูดีครับ รูปแบบน่าใช้น่าสะสมนะครับเนี่ยผมหยิบออกมานะไม่ได้เอามาใช้แต่ว่าเอาออกมาดูเนี่ยก็ประทับใจนะครับนึกถึงอดีต นะอดีตเมื่อครั้งทำงาน สมัย วัยรุ่น ก็ เอามานั่งดู นะครับนี่ มวลสารต่างๆนะครับเยอะแยะครับจริงมีเขารวบรวมมวลสารไว้มากมายนะครับ เสียดายครับหนังสือเล่มนั้น หายไปแล้วนะครับค้นตามข้อมูลทางเว็บไซต์ก็ สูญหายไปหมดแล้วครับ ข้อมูลไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับน่าเก็บน่าสะสม หรือว่าเป็น ของสะสมได้ครับของ นี่นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นโค้ดสวนะครับแล้วก็มีหมายเลขนะครับ คิดว่าไม่น่าจะสร้างจำนวนเยอะสักเท่าไหร่นะครับดูประวัติของหลวงพ่อไสวทิตวันโนวัดปรีดารามจังหวัดนครปฐมนะครับพระครูสถิตโชติคุณหลวงพ่อไสวทิตวันโนวัดปรีดารามนะหรือวัดยายส้มตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับณดินแดนศรีธราวดีแห่งเมืองนครปฐมอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีตำนานประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ที่สุดนับด้วยพันปีของสุวรรณภูมิได้ปรากฏกำเนิดยอดแห่งเกจิอาจารย์เป็นที่ศรัทธาเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทุกระดับชั้นนับเนื่องหลายร้อยรูปจนมาถึงในสมัยของหลวงพ่อไสวทิตวันโน ปรากฏบุญญฤทธิ์บารมีโดดเด่นลือลั่นไปทั่วประเทศด้วยสรรพวิทยาพุทธคมไสยเวทที่เจนจบร่ำเรียนสั่งสมมาจากยอดเกจิอาจารย์มากมายในอดีตตลอดทั้งได้จาริกธุดงค์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในถิ่นถ้ำภูเขาลำเนาไพรอันเต็มไปด้วยพยันอันตรายสรรพสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจกระทั่งสำเร็จวิชาคมพุทธเวทก็ล่วงเวลามาเกือบค่อนทศวรรษอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีพรรษา ห้าสิบหก หลวงพ่อไสววัดปรีดารามถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองสี่หกสี่ ตรงกับวันพุธแรมหกค่ำเดือนยี่ปีละกาณบ้านราชครามตำบลบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบิดาชื่อเสือมารดาชื่อยิ้มนามสกุลพุทธสอนโดยบิดามารดาเป็นผู้ใหญ่บ้านจอมขมังเวทเป็นคนใจดีแต่สนใจในเรื่องวิชาอาคมต่างๆเวลาดื่มเหล้าชอบเคี้ยวแก้วเล่นเป็นประจำแสดงให้ชาวบ้านเห็นว่าวิชาคงกระพันชาตรีของโบราณเป็นของแท้มีจริงแถมยังมีพุทธคมดับพิษไฟได้ถึงขนาดพ่นไฟอมไฟเล่นให้ชาวบ้านเห็นนะครับโอ้โหสุดยอดเป็นการจุดประกายขึ้นภายในจิตใจของเด็กชายไสวพุทธสอนให้ชอบและเชื่อในเรื่องของอำนาจเวทมนต์คาถาอาคมและพุทธคุณพุทธานุภาพต่างๆมนต์ต่างๆตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเยาว์ต่อมาบิดามารดาเสียชีวิตลงท่านก็ได้ล่อนเล่พเนจรไปอยู่ที่ต่างๆหลายแห่งจนกระทั่งผลบุญนำพาเป็นเด็กวัดยายส้มหรือเรียกว่าวัดปรีดารามในปัจจุบันได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบวิชาชั้นประถมศึกษาโรงเรียนวัดปรีดารามเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดปรีดารามโดยหลวงปู่จันทร์วัดเชิงเลนเป็นพระอุปัชฌาย์สามเณรไสวพุทธสอนได้ศึกษาธรรมวินัยอยู่ที่วัดปรีดารามเป็นเวลา สี่ ปี ครั้นถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองสี่แปดสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดปรีดารามโดยหลวงพ่อใหญ่วัดบางช้างใต้เป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์เจิมวิสุทธิยาโนเจ้าวาดวัดใหญ่ส้มวัดปรีดารามนั่นแหละครับเป็นพระกรรมวาจาและพระอาจารย์เปลื้องยติมณีวัดจินดารามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าทิตวันโนจำพรรษาอยู่ที่วัดปรีดารามศึกษาเล่าเรียนพระปริยธรรมสอบได้นักธรรมชั้นเอกพร้อมทั้งศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานและร่ำเรียนอย่างอุกฤษด้วยวิชาวิทยาคมไสยเวทวิชาอาถรรพ์เร้นลับพุทธคมต่างๆมีความรู้ลึกซึ้งเป็นพหุสูตรมาตั้งแต่ต้นและนำมาช่วยญาติโยมนะให้เห็นผลเป็นที่ประจักษ์บุรพาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาคมให้กับหลวงพ่อนั้นมีทั้งฆราวาสและบรรพชิตโดยท่านเป็นผู้ที่คงแก่เรียนเมื่อทราบว่ามีครูบาอาจารย์ที่เก่งกล้าอยู่ทางทิศใดท่านก็ดันด้นไปหาขอศึกษาความรู้จนแตกฉานเรียกว่าปฏิบัติอาจารย์เป็นเลิศอาจารย์ก็เมตตานะเห็นว่าตั้งใจจริงจึงถ่ายทอดวิชาให้ ชนิดแบบหมดไส้หมดพุงถึงลูกถึงคนถึงพริกถึงขิงคือทดลองให้เห็นกันจะๆเลยทีเดียวศิษย์ที่ทำได้ถือว่าสำเร็จแม้บางครั้งเสี่ยงต่อชีวิตแต่หลวงพ่อก็ไม่ยอมย่อท้อขอเพียงให้ได้วิชาหรือศาสตร์อันล้ำลึกพิสดารนั้นมาท่านก็จะพอใจแล้วนะครับครูอาจารย์ของหลวงพ่อไสวท่านเท่าที่พอประมวลได้นะครับพอสังเกตนั้นก็มีดังนี้นะครับหลวงปู่พูนเกสโลอดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่ปินเกียวเป็นยอดพระเกจิรุ่นเดียวกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนครปฐมหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดและสาธรรมิกรุ่นพี่ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมซึ่งหลวงพ่อเงินนั้นท่านนับถือหลวงปู่พูนในฐานะเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นอาวุโสและเคยนิมนต์ให้ท่านมาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นแรกของท่านหลวงปู่พูนท่านเป็นเจ้าตำรับวิชาคงกระพันชาตรีขนาดใช้ฝ่ามือผ่าไม้ลวกได้วัตถุมงคลของหลวงปู่พูนเซียนพระรุ่นเก่าๆจะรู้จักกันดีเช่นพระสังกัจจายเนื้อผงใบลานนางกวักอื่นๆอีกมากมายนะครับเหรียญรุ่นแรกก็สองสี่เก้าศูนย์นะครับพระยันผ้าประเจียดตะกรุดโทนแล้วก็มีสองก็หลวงพ่อเงินวัดยายส้มวัดปรีดารามนั่นเองนะครับท่านบวชที่วัดใหม่ปิ่นเกลียวเป็นศิษย์รับใช้ใกล้ชิดกับหลวงปู่พูนได้รับการถ่ายทอดพุทธวิทยาคมไปจากหลวงปู่พูนหลวงพ่อไสวได้รับการฝึกฝนสมาธิจิตพื้นฐานจากหลวงพ่อเงินวัดยายส้มได้เคล็ดลับวิชาเบื้องต้นแล้วหลวงพ่อเงินวัดยายส้มจึงได้นำหลวงพ่อไสวไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่พูนซึ่งเป็นปรมาจารย์จึงได้รับการถ่ายทอดสรรพวิทยาทั้งหมดในปัจจุบันมีรูปเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเงินนะประดิษฐานอยู่ณที่อุโบสถหลังเก่าวัดปรีดารามสามนะครับอาจารย์ยังเพชรบุรีเป็นครูสักยันต์ชื่อดังระดับประเทศเคยบวชเรียนและศึกษาพุทธคมจากหลวงปู่พูนวัดใหม่ปิ่นเกลียวอาจารย์ยังท่านเก่งทางด้านวิชามหาสะเดาะสะเดาะลูกกุญแจหรือกรประตูดุจขุนแผนกับชาติมาเกิดนะหลวงพ่อเงินวัดใหญ่ส้มนำหลวงพ่อไสวไปเรียนวิชาบางประการอันเป็นเอตทัคคะของอาจารย์ยังอาจารย์ยังเกรงใจในหลวงพ่อเงินจึงถ่ายทอดวิชาพิเศษให้หลวงพ่อไสวอาทิเช่นการทำมหายันกำเนิดนารายณ์อันมีฤทธานุภาพยิ่งต่อมาผ้ายันกำเนิดนารายณ์ของหลวงพ่อไสวก็โด่งดังลือลั่นนะครับมีผู้มักพบประสบการณ์มากมาย สี่ เสือย้อยชูรอดเป็นเสือร้ายกลับใจในอดีตเป็นคนหมู่บ้านถนนขาดแถวเกาะวังไทรจังหวัดนครปฐมตอนหลังกลับใจเป็นคนดีเป็นจอมขมังเวทเป็นที่เลื่องลือของหลวงพ่อไสวได้ขอเรียนวิชายันหน้าพระหรือณหน้าคนจากเสือย้อยซึ่งได้รับการประสิทธิ์ประสาทให้ด้วยความเต็มใจชนิดครอบครูยกตำรับตำราให้หลวงพ่อไสวฝึกจนสูตรสนธิแม่นยำและประทับใจในยันหน้าพระมากหลวงพ่อไสวจึงใช้ยันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวท่านโดยใช้ยันนี้ประทับอยู่ด้านหลังเหรียญของท่านแทบทุกรุ่นได้รับปรากฏฤทธานุภาพเป็นที่ร่ำลือเช่นกันนะครับ ห้า หลวงพ่อขาววัดสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร หก อาจารย์ปิ่นลอดคลองตันสมุทรสาครเก่งในเรื่องปลัดขิก เจ็ดอาจารย์แช่มตะโกสูงจังหวัดนครปฐมเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง แปด พระประหลัดตู่วัดหนองเสือมีวิชาเล้นลับสำคัญอยู่เรียกว่าวิชาตกวิญญาณสำหรับใช้เรียกวิญญาณคนตกน้ำตายเพื่อนำวิญญาณไปอยู่ในที่อันควรแล้วก็เก้าหลวงพ่อประพันธ์คำสิงห์อยู่ในถ้ำดงพญาไฟได้รับถ่ายทอดวิชาสร้างพระประหลอดธาตุกายสิทธิ์ถ่ายทอดวิชาให้แก่หลวงพ่อไสววัดปรีดารามได้อือได้สร้างพระประหลอดแจกกับทหารเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทหารผ่านสมรภูมิอย่างโชคโชนถูกยิงไม่เข้าแอบคาดหลวงพ่อไสวได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ ก็ส่องกันใกล้ๆหน่อยนะครับนี่ครับมีทั้งผงตะไบนะฮะวัตถุมงคลต่างๆนะครับผงพระกิ่งจำไม่ได้ว่าพระกิ่งรุ่นไหนนะครับก็มี แผ่นทองนะฮะแผ่นแผ่น ทองคำเปลวที่ปิดทองพระประธานนะครับ หลายอย่างครับพลอยเสกต่างๆนะครับ ของดีวัดปรีดารามนะครับ เสียดายว่าข้อมูล จำนวนการสร้างนั้นพยายามหารอบสองแล้วก็ยังไม่เจออีกนะครับ นี่มีเกษา มีทั้งเส้นสีขาวกับเส้นสีดำนะครับ ปะปนกันอยู่ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกัน นะก็ขอขอบคุณมากกับการคลิกเข้ามารับชมนะครับมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ